เป็นโปรแกรมที่ดีเลิศประเสริฐศรีมากเลยนะครับ และต้องใช้คำว่าเป็น flagship หรือว่าเป็นเรือธงแจ้งเกิดให้กับไทยคำจีนคำนะฮะ เกริ่นมาขนาดนี้หลายคนคงจะเดากันได้ว่าเป็นเส้นทางไปเที่ยวเมืองจีนที่ไหนอย่างไร นั่นก็คือเกาะไหหลำครับนะฮะ เกาะสวรรค์ทางตอนใต้ของประเทศจีน ที่บินจากสุวรรณภูมิเนี่ยใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่น่าเสียดายนะครับที่ช่วงเวลาส่วนใหญ่ในแต่ละปีเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าอากาศร้อนพอๆกับอยู่เมืองไทย หรือว่าในช่วงที่มีฝนตกเนี่ยก็ตกหนักไม่แพ้บ้านเราเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครเคยได้ยินข่าวว่าภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือนะครับ จังหวัดน่านหนองคายนครพนม มีฤดูมรสุมฝนตกอย่างต่อเนื่อง พัดพามาจากทะเลจีนใต้นะครับ ถ้าดูจากแผนที่ที่เราเปิดให้ดู จะเห็นเลยว่ามันคือทะเลเดียวกันครับพายุนะครับพัดจากทางฟิลิปปินส์มาผ่านมาที่เกาะไหหลำเข้าเวียดนามสปป.ลาว แล้วก็มาทางตอนเหนือกับภาคอีสานของประเทศไทย ซึ่งถ้าเมืองไทยมีข่าวในบางช่วงฤดูกาลนะครับว่ามีน้ำท่วมมีฝนตกหนักนะครับเป็นเอาว่าทางฝั่งของไหหลำก็ไม่น่าเที่ยวเช่นเดียวกันทำให้เหลือช่วงเวลาเจ๋งๆปังๆสำหรับการไปท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราจะสาธยายให้ฟังในคลิปชวนเที่ยวตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 3-4 เดือนที่แบบว่าเจ๋งๆเลย ถ้าใครมีเวลาว่างต้องรีบจองเลย พลาดไม่ได้เลย เพราะว่านอกจากแทบจะไม่มีฝนแล้วนะครับ อากาศยังเย็นสบาย เหมาะกับการพักผ่อนกินของอร่อย ไหว้พระไหว้เจ้า ท่องเที่ยวไปแบบกินหรูอยู่สบาย สไตล์ไม่เร่งรีบ ช่วงนี้นะครับ วิทย์ไทยคำจีนคำนะครับ มี2 พีเรียดให้เลือกครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผมช่วงเวลาแรกนะครับ แต่ว่ามีคนรู้ข่าวจองมาแล้วส่วนหนึ่งนะฮะก็คือวันที่ 16 ถึง 20 พฤศจิกายนนะครับ พอดีก่อนหน้านี้มีลูกค้าเก่าก็สอบถามมาว่าจะไปไหหลำอีกครั้งเมื่อไหร่ รอมานานแล้วนะครับ ก็เลยกระซิบบอกกันไปก็จองกันมาเกินครึ่งกรุ๊ปแล้ว แต่ยังพอเหลือที่นั่งนะครับ ถ้าใครสนใจในพีเรียด 16 ถึง 20 พฤศจิกายนนะครับ เป็นการออกเดินทางวันอาทิตย์นะฮะ สนามบินคนไม่เยอะนะครับสำหรับขาออกแล้วก็กลับมาเมืองไทยในวันพฤหัสบดีตามปฏิทินนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับ อากาศดีๆ กลางเดือนพยนะครับ ก็อยากจะให้ติดต่อสอบถามทักกันเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่เราขึ้นเอาไว้ให้นะครับ ราคาของไหหลำ 44,900 บาท หลายคนบอกโอ้ ราคาสูงใช้เล่นเลย ถ้าใครลองไปแล้วนะครับ หลายคนกลับมาบอกว่าแสดงความเป็นห่วงไทยคำจีนคำบอกว่าโอ้ไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะ สิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร รถ โรงแรม บรรยากาศในการท่องเที่ยวโอ้โห มันมีมูลค่า 6 7 หมื่น 8 หมื่นด้วยซ้ำแต่เราเก็บแค่ 44,900 บาทนะครับสำหรับ period ที่ 2 ในช่วงปลายปีที่เปิดรับจองแล้วเช่นเดียวกันตอนนี้คนยังรู้ไม่เยอะ ผมน่าจะเพิ่งบอกกันผ่านคลิปตัวนี้นะครับก็คือวันที่ 4 ถึง 8 ธันวาคมนี้ครับรายละเอียดตามหน้าจอนะครับแน่นอนว่ามันตรงกับวันพ่อแห่งชาติด้วยใครสนใจจะพาบุพการีนะครับพาคุณพ่อคุณแม่พาผู้มีพระคุณพาผู้ใหญ่ที่บ้านหรือว่าพาลูกพาหลานไปเที่ยวก็จะลางานไม่ต้องเยอะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ไปกับเราก็เป็นบรรดาเฒ่ากงเฒ่าแก่เรื่องลางานคงไม่ใช่ประเด็นสำหรับ 4-8 ธันวาคมนะครับเป็นการออกเดินทางในวันพฤหัสบดีซึ่งวันศุกร์เป็นวันหยุดนะครับวันพ่อแห่งชาติแล้วก็จะกลับมาที่เมืองไทยในวันจันทร์ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ข้ามไปในช่วงของสุดสัปดาห์คนอาจจะเยอะกว่าโปรแกรมในเดือนพฤศจิกายนเล็กน้อยนะครับเราขึ้นเทียบไว้เลย2โปรแกรมให้เห็นว่าท่านสนใจว่างช่วงไหนสามารถจองได้ในทันทีรับรองว่ามาตรฐานของการไปท่องเที่ยวเกาะไหหลำ5 วัน 4 คืนกับไทยคำจีนคำ 44,900 บาทเนี่ยถูกอกถูกใจแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครบอกว่าไปไหหลำแล้วไม่คุ้มไม่ถูกใจไม่ฟินเลยครับเดี๋ยวลองมาดูโปรแกรมตั้งแต่วันแรกกันเลยนะครับ วันที่ 1 ของการเดินทางนะครับเราเจอกันที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับอย่าไปผิดนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสุวรรณภูมิเพื่อโดยสารสายการบินไหหนานแอร์ไลน์ครับเป็นสายการบินแห่งชาติเป็นสายการบินประจำมณฑลไหหลำคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับอยู่บนฟ้ากลางอากาศแค่ประมาณ2ชั่วโมงเท่านั้นเราจะเดินทางจากกรุงเทพมหานครครับนั่งชิวๆไปถึงที่นครไหโขเมืองเอกของเกาะไหหลำอยู่ทางตอนเหนือของเกาะนะครับหลังจากผ่านตม.สบายๆเรียบร้อยแล้วต้องบอกก่อนนะฮะไหหลำเนี่ยเป็นเกาะที่ค่อนข้างจะ friendly กับคนต่างชาติมากๆสิ้นปีนี้นะครับเดือนธันวาคมก็จะยกระดับเป็นเมืองท่าการค้าเสรีระดับโลกเพราะฉะนั้นในเรื่องของการผ่านตม.ก็จะเร็วกว่าเมืองอื่นๆนะครับเราก็จะนั่งรถนะฮะสบายๆนะครับมุ่งหน้าเข้าเมืองย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไปด้วยนะฮะนั่งรถไปด้วยกันครับเข้าเมืองไม่นานนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเศษๆเราก็จะไปถึงถนนคนเดินที่มีชื่อว่าฉีโหลนะฮะเป็นถนนใจกลางเมืองไหโขที่เต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมยุโรปหรือว่าที่เราเรียกว่าชิโนโปรตุกีสก็จะเป็นร่องรอยมรดกจากช่วงของการล่าอาณานิคมรวมถึงตอนที่จีนเนี่ยเปิดประตูทำการค้ากับต่างชาตินะครับมีการเชื่อมต่อเดินทางจากไหหลำมาเมืองไทยอย่างไรไปสิงคโปร์อย่างไรคนไหหลำทำไมถึงชงกาแฟเป็นถึงรู้ในเรื่องของอาชีพบริการมาเมืองไทยแล้วเปิดโรงแรมกันเยอะนะครับก็จะมาฟังเรื่องราวได้บนถนนแห่งนี้ซึ่งจะมีเรื่องของอาหารการกินขนมนมเนยต่างๆที่สามารถเดินชิลเดินเที่ยวและสำคัญคือถ่ายรูปนะครับเพื่อประกาศให้พ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยรู้ว่า เรามาถึงที่ไหหลำแล้วนะครับบริเวณถนนคนเดินฉีโหลยังเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่ทับทิมหมาโจ้นะครับหรือว่ามาสู่ในสำเนียงจีนกลางซึ่งเป็นเทพแห่งการเดินทางถือว่าเราได้เดินตามรอยบรรพชนจีนไหหลำนะครับเข้ามาที่บ้านเขาเมืองเขานะครับก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนเลยนะครับได้เวลาพอสมควรนะครับเราก็ไปรับประทานอาหารซึ่งเป็นร้านอาหารที่ไทยคำจีนคำบอกว่าชอบมากนะส่วนตัวก็คือไม่ใช่ใครอื่นคือผมนี่แหละชอบมากติดอกติดใจนะครับเพราะว่าเป็นร้านอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งผสมไหหลำนะครับก่อนปี 1988 เนี่ยเกาะไหหลำเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลกวางตุ้งดังนั้นพวกเขาเลยได้รับอิทธิพลนะครับในการทำอาหารเป็นสไตล์กวางตุ้งมาพอสมควรซึ่งเมื่อมาร้านนี้นะครับซึ่งเป็นร้านดังอายุมากกว่า30กว่าปีเนี่ยนะฮะก็ห้ามพลาดนะครับเมนูหมูแดงกระทะร้อนนะฮะผมติดใจพูดแล้วยังน้ำลายสอนะครับคิดแล้วว่าถ้าเกิดใส่ข้าวเปล่านะฮะแล้วจิ้มน้ำจิ้มนะฮะรวมถึงมีเมนูแน่นอนไม่พลาดนะฮะเมนูไก่ไหหลำนะฮะซึ่งก็จะมีน้ำจิ้มในลักษณะเฉพาะนะครับไม่เหมือนที่เมืองไทยนะฉีกความเข้าใจเดิมๆนะฮะว่าไก่ไหหลำของจริงมันเป็นอย่างไรร้านนี้นะฮะก็มีให้ชิมกันตั้งแต่มื้อแรกนะฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังเพราะว่าตอนนี้ผมก็ตั้งตารอที่จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันที่ 16 พฤศจิกายนแล้วก็วันที่ 4 ธันวาคมนี้ 2 รอบเนี่ยนะฮะวิทย์ไทยคำจีนคำก็จะไปด้วยเวลาคนชวนไปไหหลำเนี่ยผมไม่ค่อยปฏิเสธเพราะว่า ของกินมันอร่อยนะฮะแล้วก็กินหรูอยู่สบายนอนดีนะมีเวลาออกกำลังกายเดินเล่นเพลิดเพลินกาแฟก็อร่อยชาก็ดีนะอะไรก็ดีไปหมดเลยสำหรับเกาะไหหลำนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูว่ามื้อแรกนะฮะที่ว่าแจ้งเกิดนะฮะที่ว่าโอ้โหเป็นเรือธงนะฮะคนชื่นชมกันเยอะนะครับมันจะมีรสชาติเด็ดดวงอย่างไรนะครับหลังจากอิ่มแล้วนะครับเราก็ไปเข้าพักนะครับโรงแรมที่เราเลือกเอาไว้ก็เป็นโรงแรมระดับหรูเลยนะฮะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นคลาสสิกนะฮะชื่อโรงแรมก็คือ The Langham นะฮะเมืองไทยก็เข้ามาขยายกิจการเป็นระดับ 5 ดาวอินเตอร์นะครับซึ่งบรรยากาศภายในโรงแรมเนี่ยก็โอ้โหหรูหราหมาเห่านะฮะก็รองรับแขกชั้นนำนะฮะคนที่มาไหหลำนะฮะที่เป็นระดับชั้นนำเนี่ยก็มักจะมาเข้าพักที่นี่เพราะว่านอกจากการบริการที่เป็นมาตรฐานเหมือนกับอยู่ที่ลอนดอนหรือว่าอยู่ที่ฮ่องกงนะฮะเพราะว่าเป็น chain ที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศอังกฤษเนี่ยนะฮะสภาพของห้องพักนะฮะแล้วก็ความสะดวกของสถานที่ตั้งนะครับอยู่ตรงข้ามกับห้างขนาดใหญ่นะก็คือห้างมิกซีนะฮะไม่ใช่บิ๊กซีนะฮะไม่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเป็นห้างขนาดใหญ่ในระดับ tier เดียวกับเซ็นทรัลนะฮะที่เมืองไทยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคืนแรกเนี่ยหลังจากเข้าพักแล้วใครยังมีแรงเหลือนะครับอยากจะซื้อของอยากจะเดินเล่นนะครับก็สามารถเดินข้ามถนนเพียงแค่50 เมตรนะฮะก็ไปเดินชิมช็อปใช้กันต่อได้อย่างสะดวกเพื่อเตรียมจะเดินทางท่องเที่ยวในวันต่อไปซึ่งแน่นอนครับไปเที่ยวไหหลำนะครับไม่รีบครับสบายๆนอนหลับพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ที่ The Langham ไหโขครับ วันที่2นะครับอยากจะให้เห็นภาพของลายอาหารเช้านะฮะว่ามันหรูหราหมาเห่าขนาดไหนนะครับเป็นโรงแรมหนึ่งที่เตรียมในเรื่องของอาหารเช้าไว้ได้ดีมากนะคุณผู้ชมพี่ๆที่ดูอยู่จะสังเกตนะผมไม่มีสคริปต์บนโต๊ะนะที่เล่านี่คือเล่าจากความทรงจำแล้วก็สำคัญคือในการจัดโปรแกรมของไทยคำจีนคำทั่วฟ้าเมืองจีนที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเป็นการไปสำรวจแล้วก็มาดีไซน์แล้วก็พาพี่น้องประชาชนไปท่องเที่ยวด้วยตัวผมเองนะเพราะฉะนั้นมันมาจากข้างในนะฮะตั้งแต่เรื่องของอาหารเช้าในเรื่องของเตียงนอนในเรื่องของเมนูต่างๆในเรื่องของที่เที่ยวต่างๆเนี่ยเราลงรายละเอียดจึงไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์อะไรใดๆสำหรับการจะแบ่งปันในเรื่องเหล่านี้นะครับถ้าใครมีเวลาจดเบอร์กันไว้อีกครั้งหนึ่งดูโปรแกรมกันไปก่อนแต่ว่าจดเบอร์ไว้ก่อนนะครับถ้ามั่นใจแล้วนะครับอยากให้จองมาบางโปรแกรมเนี่ยผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมก็ดีใจแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบอะไรยังไงต้องพูดยังไงดีคือมันเต็มคืนเดียวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากจะไม่พาใครไปหรืออะไรยังไงแต่บางทีในเรื่องของตั๋วเครื่องบินก็มีจำนวนจำกัดที่นั่งในรถนะฮะในคณะของเราเนี่ยซึ่งเราต้องจำกัดในเรื่องของควบคุมในเรื่องของคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเต็มแล้วเนี่ยเต็มเลยก็ต้องขยับไปสู่วันเวลาอื่นๆที่เราเปิดกันอยู่2 period เนี่ยถ้าว่างก็อยากจะให้ไปด้วยกันอย่างที่เห็นภาพนะในเรื่องของอาหารเช้าที่เราเข้าไปพักผ่อนตั้งแต่คืนวันแรกนะครับหลังจากเราออกเดินทางนะฮะจากไหโขเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าลงทางใต้โดยเน้นไปที่เส้นทางทางฝั่งตะวันออกเราจะผ่านไปที่เมืองนะครับที่มีชื่อในภาษาจีนกลางว่าเหวินชางหรือว่าคนไหหลำเรียกว่าบ่วนเซียวเมืองนี้นะครับประชากรที่เป็นพี่น้องชาวไหหลำในเมืองไทยรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมว่ามากกว่า 90% นะจะมีบรรพบุรุษมาจากเมืองนี้และเมืองนี้เป็นต้นกำเนิดของข้าวมันไก่ซะด้วยครับเพราะว่าข้าวมันไก่ในภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหวินชางจีนะเขาไม่ได้เรียกว่าข้าวมันไก่ไหหลำหรือไก่ไหหลำแต่เขาเรียกว่าไก่เหวินชางคือ specify ลงไปเลยว่ามันเป็นไก่ที่มาจากเมืองนี้นะครับเมื่อไปเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับเราก็จะไปที่ศาลขงจื้อเก่าแก่อายุหลายร้อยปีอยู่กลางเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะไปกราบไหว้นะครับสุดยอดครูปรมาจารย์เบอร์หนึ่งแห่งแผ่นดินนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะเพื่อเป็นการให้พรกับลูกหลานนะในเรื่องของการศึกษาไปค้นพบว่านะทำไมนะคนไหหลำเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนนะในโลกนี้เนี่ยโหก็จะเก่งมากในเรื่องของการเรียนหนังสือตอนนี้นะฮะตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับคนใหม่ของสิงคโปร์ที่ขึ้นมารับตำแหน่งเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมานะฮะมิสเตอร์ลอเรนซ์วองเนี่ยนะฮะก็เป็นลูกหลานของคนไหหลำด้วยนะฮะผมจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและทำไมศาลขงจื้อแห่งนี้นะครับที่เราจะไปเยี่ยมชมนะฮะถึงไม่มีประตูใหญ่ทางด้านหน้านะครับแล้วเขาเดินเข้ากันยังไงทำไมถึงสร้างศาลเจ้าแบบนี้ทำไมไม่ทำประตูใหญ่ๆให้มันสะดวกมันเกี่ยวอย่างไรกับเรื่องของจิตวิญญาณของคนไหหลำไปพบกับคำตอบด้วยกันนะครับหลังจากเดินทางจากเหวินชานนะครับเราก็จะมุ่งหน้าลงทางใต้ต่อเนื่องครับเพราะว่า จุดมุ่งหมายของเราจริงๆคือเมืองซานย่าแต่ก่อนจะถึงซานย่าเนี่ยจะยิงรวดเดียวมันก็จะน่าเบื่อจนเกินไปต้องแวะนะครับแวะเที่ยวแวะหาของอร่อยรับประทานซึ่งมื้อกลางวันเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเราจะมากันที่เมืองฉงไห่นะฮะคนไหหลำเรียกว่าเคงไห่เมืองนี้เนี่ยนะฮะสมัยก่อนคนเดินทางไปอยู่สิงคโปร์กันเยอะเป็นอีกเมืองหนึ่งครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมีความเด็ดดวงหฤทัยในเรื่องของการปรุงอาหารที่มีรสชาติที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆในเกาะไหหลำนะครับเมืองนี้นะครับเราได้เลือกภัตตาคารที่ดีที่สุดนะฮะในเกาะไหหลำแห่งหนึ่งเอาไว้เลยนะครับมีเมนูต่างๆนานามากมายอย่างที่เห็นในภาพนะครับจัดกันแบบเต็มที่เต็มเหนียวไม่อิ่มเติมไม่อิ่มเพิ่มไม่ต้องกังวลนะฮะที่สำคัญนะครับเมนูที่เป็น signature ของร้านนี้นะครับก็คือซาลาเปาที่ไม่ใช่ไส้หมูแดงนะครับแต่ว่าเป็นไส้เป็ดแดงเป็นเป็ดท้องถิ่นที่มีการเลี้ยงเฉพาะนะครับเมื่อมากินที่ไหหลำเนี่ยนะครับในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆนะครับอยากให้มั่นใจเลยว่าคนไหหลำเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความสดใหม่ของวัตถุดิบนอกเหนือไปจากรสชาติฝีมือในการปรุงอาหารของเชฟแต่ละท่านแล้วรับรองเลยว่าเป็นหนึ่งในตำรับอาหารที่ไม่แพ้ใครในแผ่นดินจีนผมพูดอย่างนี้เนี่ยนะฮะทั้งที่ตัวเองมีเชื้อสายแต้จิ๋วผมบอกได้เลยว่าไหหลำไม่เป็นรองกวางโจวที่เป็นสไตล์กวางตุ้งแล้วก็ไม่เป็นรองทางฝั่งของแต้จิ๋วซัวเถาที่คนไทยคุ้นลิ้นอีกด้วยนะครับหลังจากเราอิ่มแล้วนะฮะก็เดินทางต่อเที่ยวนี้เราจะมุ่งหน้าไปถึงซานย่าจริงๆแล้วนะครับก็นั่งรถกันสักประเดี๋ยวหนึ่งหลับพักผ่อนกันในรถให้ย่อยอาหารกันสบายๆเมื่อไปถึงซานย่าแล้วนะครับก็ต้องไปเปิดมุมมองสัมผัสซานย่าที่เขาว่ากันว่าเป็นไมอามี่เป็นฮาวายแห่งประเทศจีนเป็นภูเก็ตของประเทศจีนไปดูจากมุมสูงเมื่อเราจะขึ้นไปยังเขาหงส์ครับโดยกระเช้านะครับที่ผลิตจากออสเตรียนะฮะเป็นกระเช้าที่มีความปลอดภัยชื่นชมกับวิวพาโนรามานะครับ360 องศารอบซานย่าได้เห็นทั้งตัวเมืองที่มีความเจริญได้เห็นทั้งทะเลจีนใต้ได้เห็นท่าเรือต่างๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมซานย่าถึงมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้ซึ่งผมมั่นใจมากๆว่าโปรแกรมที่เราจัดเอาไว้นะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 พฤศจิกายนรวมถึง 4 ถึง 8 ธันวาคมย้ำอีกครั้งหนึ่ง2โปรแกรมเนี้ยเมื่อเราขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยโอ้โหอากาศมันน่าจะฟินอากาศมันน่าดีนะลมเย็นๆมันน่าจะพัดมาปะทะหน้านะฮะผมคิดแล้วก็ตั้งตารอจริงๆกับบรรยากาศที่จะได้ไปท่องเที่ยวเดินทางไปพูดคุยนั่งรับประทานอาหารกับทุกท่านนะครับหลังจากลงจากเขาหงแล้วนะครับก็จะมีภัตตาคารร้านใหม่ครับที่เราอัปเกรดมาสดๆร้อนๆนะครับใช้บริการกันไปได้สักประมาณ 4-5 กรุ๊ปที่ผ่านมาซึ่งหลายคนก็ชื่นชอบนะครับเป็นเมนูอาหารไหหลำแบบฟิวชั่นนะฮะอย่างที่เห็นในภาพครับว่าโอ้โหสีสันมันน่ารับประทานผมอธิบายได้แค่นี้เรื่องของรสชาติเนี่ยไม่สามารถจะยัดใส่กล้องเข้าไปได้ต้องไปชิมกันเอาเองนะหลายๆเมนูผมตั้งตารอไม่ว่าจะเป็นหมูทอดไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆอย่างที่เห็นครับเป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะที่ผมก็ภูมิใจ นำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากอิ่มกับมื้อนี้นะฮะการันตีกันไปกี่มื้อแล้วเนี่ยภัตตาคาร 3-4 ร้านที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของคุณภาพนะครับเบอร์ต้นๆของเกาะไหหลำเบอร์ต้นๆของแต่ละเมืองนะครับคืนวันที่2เนี่ยนะเราจะเดินทางไกลนิดนึงนะฮะประมาณสัก50นาทีออกนอกเมืองครับเพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์เราจะไปเข้าพักครับภายในวนอุทยานของพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมแห่งหนานซันเมืองซานย่าครับก็คือเราจะสามารถมองเห็นองค์ของเจ้าแม่กวนอิม108 เมตรสูงที่สุดในโลกตั้งแต่คืนวันที่2ของการเดินทางไปไหหลำกันเลยจากบริเวณล็อบบี้โรงแรมครับโอ้โหภาพมันอลังการงานสร้างอย่างที่เห็นครับทุกคนก็ประทับใจครับในการเข้าพักคืนวันนี้นะครับเป็นโรงแรมสไตล์รีสอร์ทพักสบายๆเราจะพาทุกท่านไปเข้าพักผ่อนในห้องพักที่อัปเกรดใหม่ดีที่สุดของอุทยานเจ้าแม่กวนอิมอย่างแน่แท้ให้ท่านได้นอนหลับพักผ่อนและพร้อมสำหรับขึ้นไปสักการะในช่วงเช้าของวันที่3ในโปรแกรมไหหลำ5วัน4คืนครับ เหตุผลนะครับที่เราต้องมาเข้าพักในโรงแรมหรือว่าในวนอุทยานของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยรับประทานอาหารเราก็มองเห็นองค์ท่านแล้วนะฮะที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวคนอื่นๆครับนะฮะที่มีความใฝ่ฝันว่าชีวิตนี้นะฮะจะมีโอกาสได้เดินทางมากราบสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมสามหน้าหันหลังชนกันสูง108 เมตรที่ซานย่าเนี่ยนะฮะโอ้โหแต่ละวันเนี่ยคนเข้ามากันหลายหมื่นคนแต่ถ้าเราพักในโรงแรมของท่านนะครับโรงแรมของวนอุทยานภายในเนี่ยเราจะเข้าไปกราบสักการะได้ก่อนใครขึ้นไปกราบได้ถึงเล็บเท้าสะดวกสบายตั้งแต่คนยังไม่เข้ามากันซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมที่สุดแต่ต้องอาศัยจังหวะนะครับในการจองห้องพักซึ่งแน่นอน partner ของเราที่ไหหลำรวมถึงไทยคำจีนคำเนี่ยตอนนี้นะครับเราได้มีการลงนามนะครับเป็นตัวแทนในการนำเสนอเรื่องราวของเกาะไหหลำในหลายๆด้านนะครับก็เลยทำให้ได้รับการอำนวยความสะดวกนะครับจากทางไหหลำในหลายๆทางนะครับแน่นอนไฮไลท์ของเส้นทาง5วัน4คืนของเราคือการเข้าไปสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับทุกท่านก็จะได้ความสะดวกสบายนะฮะมี fast track นะฮะถ้าคนเยอะก็ไม่ต้องต่อแถวขึ้นไปสักการะก่อนใครสามารถขึ้นนะฮะลิฟต์นะฮะแล้วก็เดินต่อขึ้นไปรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันรับรองว่าสะดวกสบายนะฮะไม่เหนื่อยแล้วก็จะได้ดื่มด่ำนะฮะกับพลังศรัทธาของทุกท่านอย่างเต็มที่กับการขึ้นไปกราบไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับเทพศักดิ์สิทธิ์ในใจของใครหลายคนนะครับหลังจากเรานะฮะเช็คกระเป๋าขึ้นรถเรียบร้อยเดินทางนะครับเราก็จะเข้าเมืองซานย่ากันอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อไปรับประทานอาหารอีกหนึ่งร้านไฮไลท์นะฮะในมื้อกลางวันของโปรแกรมวันที่3ของเรานะฮะเป็น สุกี้น้ำมะพร้าวครับนะฮะเอาน้ำมะพร้าวแท้ๆจากลูกนะครับมาต้มเป็นน้ำสุกี้ไก่มีส่วนผสมอื่นๆนะในหม้อนะอย่างที่เห็นในภาพนะฮะคิดแล้วก็น้ำลายสอนะน้ำมะพร้าวของไหหลำเนี่ยมันจะไม่หวานมากเท่ากับน้ำมะพร้าวเมืองไทยเพราะฉะนั้นเวลาเอามาต้มสุกี้เนี่ยนะมันจะพอดิบพอดีเป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมมีความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นร้านที่มีตำนานประวัติศาสตร์เชื่อมโยงกับประเทศไทยเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีเป็นร้านนะฮะที่มีฟาร์มไก่เลี้ยงไก่เป็นของตัวเองแล้วก็มีความเป็นมามากกว่า30 ปีมาแล้วนะครับได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในร้านอาหารชั้นนำของเมืองซานย่านะครับตอนบ่ายนะฮะเราก็จะไปเดินห้างสรรพสินค้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใน shopping center shopping complex นะฮะชั้นนำของซานย่านะครับเพื่อพักผ่อนนะสไตล์ของเราเนี่ยคือโปรแกรมจะไม่แน่นนะเพราะเราจะไม่มีการพาเข้าร้านค้าต่างๆร้านรัฐบาลเอกชนที่เขาว่ากันที่มันเสียเวลาเนี่ยเราไม่ไปทำให้เรามีเวลาเหลือนะครับในการค่อยๆจิบกาแฟนะเพราะว่าคอนเซปต์กินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะถ้าเราบอกว่าไม่เร่งรีบแล้วถึงเวลาไปหน้างานแล้วเรารีบเนี่ยนะคงจะโดนตำหนิน่าดูเลยนะครับพอสะดวกสบายกันเรียบร้อยแล้วซื้อของพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะพักผ่อนดื่มชาอะไรกันพอแล้วนะครับเราก็เดินทางต่อไปชมการแสดงนะครับที่จะขมวดปมครับเล่าเรื่องของเมืองซานย่าเกาะไหหลำนะครับในระยะเวลาย้อนหลังไป 10,000 ปีนะฮะมาเป็นรูปแบบของกายกรรมความบันเทิงละครเวทีต่างๆที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีทางหลับลงได้เลยนะฮะแม้ว่าแอร์มันจะเย็นๆเนี่ยแต่ว่าไม่หลับแน่นอนเพราะบรรยากาศมันตื่นเต้นมากเล่าเรื่องตั้งแต่หมื่นปีก่อนมาจนถึงปัจจุบันผ่านหน้าประวัติศาสตร์มากมายนะฮะซึ่งรับรองว่าดูรู้เรื่องและหลายคนก็หลั่งน้ำตาให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะอธิบายเนื้อเรื่องย่อให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นมาอย่างไรเกี่ยวข้องกับไหหลำอย่างไรนะครับหลังจากการแสดงจบลงนะฮะก็ถึงเวลาของมื้อค่ำพอดีเรากะเวลาเนี่ยไหหลำเนี่ยเป๊ะปังอลังการมากๆนะฮะดูโชว์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปรับประทานอาหารกันต่อนะฮะมื้อนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบซีฟู้ดหน่อยมีเมนูที่เป็นทะเลทะเลนะครับแต่อาจจะไม่ได้เหมือนเมืองไทยเพราะว่าซีฟู้ดสไตล์ไหหลำกับซีฟู้ดสไตล์ไทยเนี่ยมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้แต่รับรองในเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบต่างๆนะครับเรามีโจ๊กปูนะฮะมีเมนูต่างๆอย่างที่เห็นรวมถึงร้านอาหารที่เราเลือกร้านนี้เนี่ยก็จะมีเมนูแพะตุ๋นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่สำหรับคนที่ทานเนื้อแพะได้เนี่ยก็พลาดไม่ได้กับการมาที่ไหหลำเพราะว่าเป็นต้นตำรับของแพะตุ๋นหลายๆเจ้าในเมืองไทยนะครับที่ไหหลำเนี่ยนะฮะอาหารที่ขึ้นชื่อก็คือไก่เป็ดนะฮะแพะแล้วก็ปูนะฮะเรามีให้ชิมครบแน่นอนในโปรแกรม 5 วัน 4 คืน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันเวลาของการเดินทางคือ 16-20 พฤศจิกายน 1 โปรแกรม 4-8 ธันวาคม ตรงกับวันพ่ออีก 1 โปรแกรมแล้วแต่ชอบนะฮะ 4-8 เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ไปสนามบินก็อาจจะเยอะกว่าหน่อย ถ้าใครต้องการแบบสบายๆนะครับ 16-20 นะฮะไปให้รางวัลกับชีวิตตัวเองหลังจากทำงานเหนื่อยกันมานานนะครับถ้าใครสุขภาพยังพอแข็งแรงนะมีโอกาสนะครับ 44,900 บาท รับรองว่าเป็นการลงทุนแลกกับความทรงจำดีๆกับคนที่คุณรักให้กับตัวเองกับคนในครอบครัวนะฮะรับรองว่าคุ้มแน่นอนกับโปรแกรมที่เป็นเรือธงของไทยคำจีนคำก็ทักกันเข้ามาได้เดี๋ยวไปฟังโปรแกรมวันที่4กันต่อครับ วันที่3ของการเดินทางเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหผมก็ลืมเล่าเลยนะเพราะว่าแบบมันเรียกว่าแน่แท้นะฮะมันดีอยู่แล้วนะก็เลยลืมพูดถึงย้อนกลับไปพูดถึงนิดนึงแล้วกันนะโรงแรมที่เราจะใช้ในคืนวันที่3นะครับซึ่งเราจะใช้เวลาดื่มด่ำภายในบริเวณโรงแรมมาจนถึงเช้าวันที่4เนี่ยนะฮะให้เวลานานหน่อยออกเดินทางในวันที่4ช้าหน่อยนะก็คือโรงแรม Pullman Ocean View นะฮะติดกับทะเลมหาสมุทรครับเป็นโรงแรม5ดาวนะฮะใหม่เอี่ยมนะฮะนี่ก็เป็น partner รายใหม่ล่าสุดที่การบริการนะครับสภาพของห้องพักนะครับรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในโรงแรมแห่งนี้เนี่ยนะต้องใช้คำว่าเวอร์วังอลังการยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับทำให้วันที่4เนี่ยโปรแกรมของเราก็จะออกเดินทางไม่รีบมากนะครับเพราะว่าเราจะให้ทางรถบัสของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่พลขับเนี่ยออกเดินทางมุ่งหน้าไปก่อนพร้อมกับกระเป๋าเดินทางของทุกท่านนะครับเพราะในวันที่4เนี่ยเราจะมีโปรแกรมนั่งรถไฟความเร็วสูงครับนะฮะซึ่งถือว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของเกาะไหหลำซึ่งเป็นเกาะที่มีรถไฟความเร็วสูงวิ่งรอบเกาะเป็นวงกลมนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะฮะได้โอกาสสัมผัสประสบการณ์ดีๆหลายท่านอาจจะเคยนั่งรถไฟความเร็วสูงของจีนมาแล้วหลายท่านอาจจะยังไม่เคยก็ไปลองกันซึ่งแน่นอนมาตรฐานของไทยคำจีนคำคือทุกท่านไม่ต้องลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ขึ้นรถไฟนะครับเพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่นำกระเป๋าขนไปที่ปลายทางให้ก่อนเราเดินตัวปลิวครับนะขึ้นรถไฟสบายๆนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปรับประทานอาหารมื้อกลางวันครับนะฮะนั่งอยู่บนรถไฟสักประมาณ1ชั่วโมงในมื้อกลางวันเนี่ยก็จะเป็นร้านแบบ local นะฮะร้านท้องถิ่นของชาวบ้านแต่เป็นร้านที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าพ่อครัวเนี่ยได้รับเชิญให้ไปทำอาหารในงานประชุมเอเชียฟอรัมการประชุมการเงินโลกนะครับก็จะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวขนมจีนไหหลำนะฮะติ่มซำขนมนมเนยไก่อบเกลือนานาชนิดที่เป็นสไตล์ชาวบ้านแท้ๆนะครับต้องบอกก่อนหลายคนเห็นหน้าตาของร้านเป็นแบบนี้บอกโอ้มันจะติดดินเกินไปหรือเปล่าผมต้องบอกว่าอภิมหาเศรษฐีของเมืองไทยหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ระดับชาตินะครับก็ผ่านการไปชิมร้านนี้มาแล้วก็ confirm บอกว่าคุณวิทย์ ร้านนี้คุณสามารถใช้บริการไปได้เลยยาวๆรับรองว่าทุกคนที่มาจะต้องถูกใจกับรสชาติอย่างแน่นอนนะครับพออิ่มแล้วนะครับเราก็ขึ้นรถทัวร์อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ยเราจะมุ่งหน้ากลับขึ้นเหนือไปที่นครไหโขนะครับเมื่อถึงชานเมืองครับก็จะเป็นที่ตั้งของโรงถ่ายหนังนะครับที่เป็นเมืองเลยดีกว่าใช้คำว่าเมืองถ่ายหนังนะฮะที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์กันจริงๆนะไทยคำจีนคำของเราเนี่ยยังเคยพาคณะไป เจอกับบรรยากาศที่มีการถ่ายทำกันในวันนั้นด้วยนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีการแบ่งโซนครับย้อนบรรยากาศไปตั้งแต่สมัยที่กรุงปักกิ่งนะฮะเพิ่งจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ใหม่ๆ เมื่อสัก 60-70 ปีก่อนนะฮะรวมถึงมีการย้อนไปดูบรรยากาศนะฮะของสมัยดร.ซุนยัตเซนนะฮะที่มีการเปลี่ยนการปกครองของประเทศจีนเป็นอย่างไรบ้างก่อนจะเกิดสงครามโลกนะฮะก็เดินเล่นกันสบายๆ อันนี้เป็น moment สำหรับการถ่ายรูปเก็บความประทับใจกับเพื่อนฝูงคนในครอบครัวคนที่เรารัก หรือแม้แต่เที่ยวคนเดียวนะฮะก็ไม่เหงาแน่นอน เพราะว่าคุณจะได้เพื่อนในการเดินทางร่วมกัน ต้องบอกว่าคนที่เดินทางไปกับไทยคำจีนคำเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาพอสมควร ก็ถือว่าเป็นการกรองคนมาส่วนหนึ่งนะฮะก็จะทำให้ได้ความสัมพันธ์ได้มิตรใหม่ๆ ระหว่างทาง ในมื้อค่ำเนี่ยนะฮะเราจัดเครื่องดื่มอาหารไว้อย่างเต็มที่ในบรรยากาศที่ดีที่สุดในอ่าวไหโขครับเป็นร้านอาหารริมทะเลนะครับที่คนเนี่ยโอ้โหว้าวกันมากกับร้านนี้นะฮะเป็น partner กับไทยคำจีนคำตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดกิจการ ถือว่าเป็นร้านภัตตาคารที่อยู่ใน location ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีน แล้วก็เกาะไหหลำนะจากบรรยากาศที่เห็นนะมีการแสดงโชว์ทั้งบนเวทีทั้งในน้ำนะครับอาหารแต่ละเมนูเนี่ยเป็นอาหารจีนสไตล์ฟิวชั่นนะซึ่งรสชาติเนี่ยถูกปากคนไทยเป็นอย่างมาก เหมาะกับการเฉลิมฉลองนะครับในค่ำคืนวันที่ 4 ก่อนที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะเดินทางกลับเมืองไทยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราดื่มด่ำกับบรรยากาศอาหาร แล้วก็ชมวิวของเกาะไหหลำกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในค่ำคืนวันที่ 4 เราก็จะเข้าพักที่โรงแรมเรเนซองส์นะครับซึ่งเป็นโรงแรม 5 ดาว chain international นานาชาติ เช่นเดียวกัน เพื่อการันตีครับว่าโปรแกรมของเรานะครับตลอดทั้ง 4 คืน อาหารทุกมื้อนะฮะมันจะสุดยอดยอดเยี่ยม และวันที่ 5 เนี่ยเราค่อยเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครแบบ Home Sweet Home นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับกับโปรแกรมที่เรามาชวนเที่ยวกันในเวลานี้ก็คือการ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งของการท่องเที่ยวไหหลำแบบ 5 วัน 4 คืน 44,900 บาทที่พักกันไปนานไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจัด แต่ว่ามันเป็นฤดูมรสุมฝนตกบ่อย แล้วก็อากาศร้อน เมื่ออากาศดีขึ้น เราจะกลับมาในวันที่ 16 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้นะครับ ตอนนี้มีคนจองขึ้นมาเกินครึ่งแล้ว ถ้าใครเช็คโปรแกรมเช็คตารางงานของตัวเองแล้วว่างนะครับ ก็อยากจะให้ตัดสินใจทักทีมงานของเราเข้ามาได้เลยที่ Line @ThaiChineseTalk หรือว่าใครสะดวกในช่วงเดือนธันวาคมต้นเดือนนะครับ 4-8 ธันวาคมตรงกับวันพ่อแห่งชาติ จะพาคุณพ่อคุณแม่ พาคนที่เรารักไปท่องเที่ยวเกาะไหหลำนะฮะประวิทย์นะฮะจะเดินทางไปกับทุกท่านทั้ง 2 โปรแกรมไปดื่มด่ำกับอาหารอร่อยนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะตอนเช้าเนี่ยวิ่งนะทุกวันนะฮะเพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีโปรแกรมเดินทางไปเกาะไหหลำจะต้องกินเยอะ จะต้องอิ่มแน่นอนตอนนี้วิ่งตุนไว้ก่อนนะฮะไม่อย่างนั้นน้ำหนักขึ้นอย่างแน่แท้ ถ้าใครสมัครไปด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เตรียมลิ้นนะฮะเตรียมปากนะครับ เตรียมโสตประสาททั้งหมด ไปเปิดประสบการณ์ดีๆ ความประทับใจ ที่เกาะไหหลำเกาะสวรรค์ทางตอนใต้ของประเทศจีนทักมาได้เลยครับนะฮะก็เราจะรับอย่างเต็มที่ในจำนวนที่มีมาตรฐานเพื่อการันตีความสุขตลอดการเดินทางนะครับมาชวนเที่ยวครับไปเจอกันที่เกาะไหหลำนะครับเริ่มต้นเดินทางด้วยกันตั้งแต่สุวรรณภูมิเลยครับ